ทางขรุขระมาก
Oh no. There's another way there too.
Birdsy.
อันนี้ที่เขาเรียกว่า volcano mud ค่ะ
Oh, we have to walk?
<laughs> We walk right in between the signs that say closed.
Yeah, right. Be careful where you walk.
คนนะคะ โอเค
It could be muddy.
Are we walking on a closed?
เวลาเดินนี่ต้องระวังเพราะว่าเขาบอกว่าดินมันอาจจะจมลงไปได้ อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อืม ตอนแรกนึกว่า นึกว่าจอมปลวก ปรากฏว่ากลายเป็นดินเดือดเจ้านายบอกว่าเวลาเดินอยู่ก็ต้องระวัง เพราะว่าอาจจะจมลงไป มันร้อนนะคะ มันเป็นดินภูเขาไฟค่ะ เวลาเดินมาก็ได้ก็ได้ยินเสียง เหมือนกับมันมันผุดผุดออกมาโอ้ย Hear that? From here? From here? ตรงนี้คงเปียกอยู่ Whoa, look at that. Go at Hawaii, we can smell. Come on, one more time. โอ้นี่ขอบขอบนี้ สงสัยเขาเขาห้ามไม่ให้เดินเข้าไปนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นเป็นขอบพวกนี้สงสัยเขาห้ามไม่ให้เดินเข้าไป เราก็เดินเข้าไปติดเลย ดูอันอื่นต่อค่ะ นี่ต่ำๆแถวนี้ก็มีนะเนี่ย เดินก็ต้องระวังหมดเลยนะเนี่ย อันนี้เพิ่งไหลออกมาอืม
ใช่ไหม พุ่งขึ้นไปได้ตลอดเวลา
เออ
แสดงว่าข้างล่างมัน
ใช่
อันนู้นก็
จริง ๆ แล้วเขาห้ามเดินมาในนี้นะฉาเนี่ย ขอบเขากั้นไว้เห็นไหมเขาห้ามเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเขามีขอบไว้เลยเราเดินเข้าไปข้างในเฉยเลยเขามีขอบให้ไม่ให้เดิน คือไม่ให้เดินเข้าไปข้างในแต่เราก็เดินเข้าไปเฉยเลยพอมีอันนึงมันเดือดปุ๊บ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 ชาอย่าไปยืนบนนั้น เดี๋ยวจมลงไป ดูในรู ว้าวตกใจ ดูเราก็ดูไปทั่วๆเลย Oh my goodness
Oh,
เนี่ยเดือดปุ๊บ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 เลยนะเนี่ย ว้าว น่ากลัวน่ากลัวร้อนนะคะร้อน
Oh no, that is a good one. I didn't see that one.
ก็เลยกล้าเข้าไปใหญ่เลย อยากจะให้ดูกันค่ะ ดูตรงนี้เห็นไหม
Oh, we can
กลัว
That heavy.
ว้าน่ากลัวมากอ้าน่ากลัวมาก อืมยายว้ายพอแล้ว <laughs> สินะ
So
scary
look like the soup you make the other day.
That's right. That's soup.
น่า กลัวน่ากลัว
Mud soup.
โอ้ เดี๋ยวมันกระเด็นใส่แล้วร้อนตายอย่างนั้นอ่ะ เช็ดไม่ออกด้วยเอาละเฮ้ยดีใจที่ได้มา เออ ดินนี่น่า เป็นเป็นดิน
Mud like? Is it any good?
เป็น yeah, it's soft see that soft
Take a piece home.
Can be take.
Take a piece home. There you go.
กลิ่นก็กลิ่นดินนี่แหละค่ะกลิ่นก็กลิ่นดินเหนียว เอามาทำบ้านจิ้งหรีดอะเมื่อก่อนเล็กๆเคยเล่นนะแบบบ้านจิ้งหรีดอะมาทำบ้านจิ้งหรีดแล้วเอาเอาจิ้งหรีดมาสู้กันนะตอนเล็กๆ <laughs> เนี่ยดินเหนียว Gonna take some home.
I'll take some.
How?
No, you go to Hawaii, you cannot take the
Oh yeah.
the black sand home.
Yeah, last time. Mm. It's soft. I'm play I play with the dirt now.
Yeah, she's smelling it.
It smell. Make sure it's the same dirt. Is is the smell. I I remember when I watch I love to play with the dirt.
Oh yeah.
<laughs> ดีใจที่ได้มา ป้าอยู่ที่นี่มา ยี่สิบแปด ปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่เจ้านายเป็นคนพามาค่ะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้มา แล้วก็โอ้ป้าว่าอากาศตอนนี้มันหนาวแต่ว่าหนาวกำลังสบายมันมันมีเกลือตรงนี้ด้วย
What they call salt.
ฮะ เนี่ย เกลือทั้งดุนเลยค่ะ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ด้วย ลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะไปอีกที่หนึ่ง Salvation Mountain มันเป็นเหมือนกับเป็นภูเขาแล้วก็คนไปทาสีไปวาดอะไรอะไรต่ออะไรอยู่ที่นั่น เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ คลิปภูเขาโคลนระเบิดจบแค่นี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย